สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการ What the Toy อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะฮะ เดินทางกันมาหลาย อี พี แล้วก็หายไปนานหลายเดือนนะครับ ครั้งนี้กลับมากับ topic ชอบถูกบอกโจร มันเกี่ยวข้องกับวงการของเล่น จะเรียกได้ว่าเป็นวงการของเล่นไหม น่าจะเกือบทุกๆวงการเลยนะครับ มีบุคคลเหล่านี้อยู่นะฮะ และแขกรับเชิญในวันนี้ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเจอโจรบ่อยนะครับ เป็นรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าน้องภูมิทอยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลายๆคนน่าจะพบเห็นเขาตามกลุ่มซื้อขายนะฮะ เพราะชอบมาเช็คเครดิตกันว่าคนนี้ขายจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้เนาะ เออ ชอบถูกบอกโจรคำถามแรกเป็นโจรทำไม
คำถามแรก <laughs> คำถามพี่นี่มันแบบเป็นโจรทำไมเหรอ คือผมก็เป็นคนขายใช่ไหม มันมีคนกลุ่มเล่นอยู่แล้วใช่ไหม มีทุกกลุ่มแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของเล่นรองเท้านาฬิกาอะไรเงี้ย
ทุกอย่าง
เออ
อืม
จ้าทุกอย่างนะทุกอย่าง everything นะต้องมีเป็นโจรทำไมแน่นอน มันน่าจะมาจากที่คนพอคนเราเล่นกลุ่มกลุ่มเนี้ยหมายถึงว่าแบบเราสโคปแค่ของเล่นก็ได้ ราคาตามของชิ้นเนี้ยมันอยู่เท่านี้ แล้วอยู่ดีๆ
อ่ะ
ไอเนี่ยก็ไปเอาราคาเนี้ยดั้มราคาลงมานิดนึง กลุ่มแบบแบบใหม่ๆเข้ามาหรือว่าแบบเอ้ยตรงนี้ปกติมันแพงกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมไอ้นี่มันขายถูก
น่าสนใจ
อ่า เออ น่าสนใจเฮ้ยมันถูกจังเลยอะไรเงี้ย
โอเค
ขอสักหน่อย แต่บางทีด้วยความที่แบบเราไม่ได้แบบเช็คเครดิต ความที่เราตื่นเต้นว่าเราอยากจะได้ชิ้นนี้มันมากๆอะไรเงี้ย เราก็ลืมได้ เอาซะเลย แล้วก็นั่นแหละครับ
เป็นพวกหน้ามืดตามัวนะฮะ
อ่าหน้ามืดตามัวนะครับ เราก็จะมารู้ตัวอีกทีก็คือตอนโดนบล็อกไปแล้ว
เรียบร้อยนะฮะ อืม
เงินบินไปแล้ว
ประสบการณ์เจอโจรครั้งแรก
จนครั้งแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นการเจอครั้งแรกที่ได้แย่มาก เพราะว่าปกติผมก็จะรู้นะว่าแบบคนเนี้ยคือโจร เพราะผมขายบ่อยใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างฉลาด เพราะว่าต่อให้โดนแอดมินเตะออกไปอ่ะ มันก็จะสมัคร account ใหม่ แล้วก็กลับเข้ามา แต่เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
อืม
ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งเคสของผมอ่ะที่ผมโดนเลยก็คือ ผมจำได้ว่าช่วงนั้นผมโดนช่วงคริสต์มาสก่อนวันเกิดผมเว้ย ปีที่แล้ว
อืม
แล้วคือปกติผมก็จะเช็คตลอดนะ แล้วก็ไม่เคยโดนอะไรเงี้ย แต่เหมือนไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่ ไม่ใช่ของเล่นใหม่นะ มันถึงโจรตัวใหม่อ่ะ
โจรร่างใหม่
เออ
เออ
โจรร่างใหม่ แล้วคือผมมาอยากได้แค่ตัวเดียวคือถ้าเกิดซื้อแบบเป็นของใหม่อ่ะ มันจะมากันด้วยกันสามตัว มันเป็นสไปเดอร์แมนนั่นแหละ ผมก็เห็นว่าคนเนี้ยเขาทักผมมา ว่าแบบเออเขามีตัวนี้ราคาพันหนึ่งร้อย มือสองสภาพดี ขายแยกให้ ผมก็ขอรูปเพิ่มเติมเขา เขาก็ส่งมา แล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่า เออถ้ารับขอให้โอนตังเลยได้ไหมครับ ผมจะได้ไปส่งเลย
อืม
อ่าผมออกมากินข้าวพอดี ซึ่งตอนนั้นนะผมอ่ะ
แน่
ผมมาลืมดัน ผมลืมเช็คเครดิตด้วย วันนี้ผมพลาดของผมเอง ตอนนั้นเหมือนไม่ได้คิดถึงว่าแบบเป็นโจรอะไรเงี้ย ก็เลยโอนไปเลย เออ จะได้ส่งมาทีนี้ใช่ไหม เขาบอก เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จ เดี๋ยวผมออกไปส่งให้เลย ทีนี้ก็หายไป ผมก็เลิกเรียนผมก็มานั่งเช็คเอ๊ะมันส่งหรือยังวะผมก็เลยทักไปอีกรอบเออส่งของหรือยังเหรอครับโอเคหายไปนะอันนี้คือทักปุ๊บยังไม่ตอบผมก็กลับบ้านมันก็หายไปเว้ยกูเริ่มแปลกๆแล้วแต่ทีนี้ผมไปเปิดเฟซพอดีกลุ่มของผมอะไอ้กลุ่มมาเวลอะมันจะอัปเดตตลอดว่าแบบคนนี้โจรอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบมีคนเพิ่งโดนมาเว้ยเขาก็แคปหน้าจออะไรเงี้ยลงหน้าเฟซผมก็แบบเอ๊ะ
โอเค ครับ
ทำไมชื่อมันคุ้นๆวะย้อนกลับไปอยู่ในแชทโอ้ชัดเลย ชัดเลยโดนแล้ว
เรียบร้อย
โดนแล้วผมโดนไปพันหนึ่งได้มั้งตอนนั้นอะพันหนึ่ง
โอ้
หายไปแล้วก
ค็รับ
เลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยเพราะปกติผมซื้อมาก็หลายปีไม่เคยโดนนะแต่ว่าเนี่ยเพิ่งโดนครั้งแรก
อืม มันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง
เออ
ใครมันจะแบบไม่เคยโดนโกงเลยนะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ผมก็เลยแตกครั้งแรกครับผมโดนโกงไปพันบาท
เออ ครับ อ่า
ครับ
จะ หนึ่งพัน หรือจะกี่บาทก็เงินเหมือนกันนะฮะ แล้วกว่าจะรู้ว่าโจรก็โอนไปซะแล้ว ทำไงดีล่ะทีนี้
ก็ถ้ากรณีอย่างนี้นะมันมีสองเคสที่ผมเจอกับตัวเจอกับคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยก็คือถ้าเป็นคนคนเดียวกันน่ะมันมีแค่วิธีเดียวก็คือไปรวบรวมผู้เสียหายมาแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้ามันไม่เยอะก็ปล่อยไปเลยซึ่งตอนนั้นผมเลือกที่ผมจะปล่อยไปเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครโดนคนนี้บ้างเพราะว่าไอ้คนเนี้ยมันเปลี่ยนชื่อตลอดมันเปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนรูปตลอด
อื ม
เราเลยไม่รู้ว่ามันไปหลอกใครโดนบ้างแล้วบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยมันเพราะฉะนั้นการที่จะรวมตัวกันมันค่อนข้างยากดังนั้นผมผมก็เลยตัดสินใจที่ผมจะแบบเอ่อหาตังค์ใหม่มาแทน
อ๋อ ครับ มันเป็นพวกสโครลเปล่า
เออมันเปลี่ยนชื่อไม่พอมันเปลี่ยนรูปด้วยดิ
ไอ้เวร
ที่อยู่บัญชีอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเราก็เออนั่นแหละมันเดี๋ยวนี้มันฉลาดครับต้องระวังกันให้ดี
ระวังกันให้ดีนะครับ เพื่อนๆ โจร Evolution นะฮะ
ครับเป็นดิจิมอนเลย
<laughs> แล้ววิธีเช็คโจรหรือจริง
อ่าถ้าขั้นแรกนะก็คือไปเช็คหน้าโปรไฟล์ว่าแบบเขามีใครในวงการรู้จักหรือเปล่าแบบมีเพื่อนไว้หรือเปล่ากับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทักบอกเขาบอกว่าผมขออนุญาตแคปหน้าเฟซไปเช็คเครดิตได้ไหมครับหรือไม่ก็ถามเขาไปตรงๆเลยว่ามีเครดิตหรือเปล่าแต่ถ้า play safe จริงๆอ่ะก็คือขออนุญาตเขาแล้วแบบขอแคปหน้าเฟซไปในกลุ่มดีกว่าว่าแบบคนเนี้ยมีเครดิตการขายหรือเปล่ามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าส่วนตัวผมว่าวิธีนี้ดีสุดเพราะว่าถ้าคนเคยซื้อเนี่ยเขาจะมาบวกให้ตลอดนะ
อืม น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกที่สุดแล้วล่ะการแคปหน้าเฟซเนี่ย เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เขาก็จะมาช่วย support เนาะถ้าดี แต่ถ้าไม่ดีก็จะได้เตือนกันก่อน ถูกไหม
ใช่ใช่
แล้ว ของถูกและดีมีจริงป่ะฮะ
มันก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ค่อยมี <laughs> มันจะน้อยเช็คดีๆนะคือไอ้ของถูกและดีอ่ะมีจริง
ต่างกรรมต่างวาระนะเพื่อนๆ
ๆใช่ใช่
ดูกันดีๆนะฮะ เดี๋ยวนี้มันซื้อง่ายโกงง่าย เหมือนว่าพอเราเห็นของที่ถูกใจอ่ะ เราอย่าพึ่งแบบ เฮ้ย รีบรีบรีบ เอฟ นะฮะ ไอ้รีบรีบ เอฟ เนี่ย โดนกันมาเยอะแล้วนะฮะ เช็คก่อนสักนิดหนึ่ง เอาล่ะ อยากฝากอะไรถึงโจร
เอาจริงนะผมว่าอย่าเอาแบบความชอบของคนมาหลอกเลยดีกว่ามันไม่ดีอ่ะแล้วมันก็ส่งผลเสียเยอะด้วยนะเขามาตั้งรับเขามาตามหาเรามีกลุ่มพวกนี้ไว้เพื่อให้คนแบบมาตามหาของที่ตัวเองชื่นชอบอ่ะแต่คุณเอาความชื่นชอบนั้นมาหลอก
ก็คือจะแนะนำว่าอย่าเอาความชอบของคนอื่นมาหากินในทางที่ผิดๆ
อย่า อ่าใช่ ใช่อย่าทำเลย
คนอื่นจะเดือดร้อนแล้วตัวเองอาจจะติดคุกได้
ใช่
ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สั้นๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เลื้อรังในวงการเกือบจะทุกวงการมานานแล้ว แต่เราก็ยังมีผู้ประสบภัยหลากหลายมากมาย ใจเย็นๆ แล้วก็ระวังตัวกันให้มากนะครับ เงินเล็กเงินน้อยรวมๆกันมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ไอคนที่ได้ไปก็สบายเลยนะครับ แต่ทุกอย่างทุกการกระทำมีผลของมันนะฮะ อย่าทำอะไรแบบนี้เลยเนาะ มันไม่ดี เรารู้อยู่แก่ใจแหละว่ามันไม่ดีโกงเงินอะ แต่
ใช่
คนอื่นเขาเดือดร้อนไง คิดดีๆครับ คิดดีๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณน้องภูมิมากที่มาจอยกันนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญ อี พี หน้าจะเป็นใคร topic จะเป็นอะไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook Fanpage ของ เจ็ด Review Toy นะครับ น้องภูมิอยากฝากเพจไหมฮะ
ก็มีจริงๆมีเพจนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เอาไปเฉยก็คือเพจภูมิริวทรนั่นแหละครับเหมือนเหมือนชื่อช่อง
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆผมเลยเนี่ยฮะเนี่ย
อ่าคล้ายๆเขาคล้ายๆ
อ๋อ คุณเป็นลูกหลานผมเนี่ย
อ่า ใช่ครับผมเอ่อเกิดช้ากว่าคุณประมาณน่าจะปีปีสักปีหนึ่งอะครับ
นิดนึงฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีน้องๆเนี่ยที่ชื่นชอบในผลงานผมเนี่ย ก็จะเอาชื่อผมเนี่ยไปดัดแปลงเปลี่ยนคำนำหน้านะฮะ จาก เจ็ด รีวิวทอย ก็จะเป็นหนังภูมิก็เป็นภูมิรีวิวทอย ไปเป็นเอ่อหนึ่งรีวิวทอย ไปเป็นนู่นนั่นนี่รีวิวทอย ใครที่ทันยุคนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีแต่รีวิวทอย รีวิวทอย รีวิวทอย เหมือนเหมือนเป็นไวรัลเลยนะ ตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
เออแบบเดี๋ยวนี้ก็ลองไป search ดูกันได้นะครับ หลังๆนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วล่ะ เพราะว่าน้องๆก็เริ่มไปมีทางของตัวเองแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยกับทุกคนนะครับที่เติบโตมาด้วยกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ